สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดป่าภูผาแดงบ้านห้วยหอมนะคะตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะคะคราวนี้นะคะจิ๊บก็ยืนอยู่กับพี่ผู้ใหญ่นะคะแห่งวัดป่าภูผาแดงและหมู่บ้านนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมบุญการสร้างโบสถ์นะคะที่ข้างหลังน้องจิ๊บก็คือการพระอุโบสถนะคะที่กำลังจะสร้างใหม่นะคะสวัสดีผู้ใหญ่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับกับผมก็นายบุญธรรมกองเงินนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยหอมหมู่ 5 ตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงนะครับตอนนี้นะครับเนาะก็ยินดีกับรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมที่วัดป่าภูผาแดงบ้านห้วยหอมนะครับตอนนี้วัดป่าภูผาแดงนะครับตอนนี้ก็กำลังหาทุนสมทบทุนสร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดป่าภูผาแดงตอนนี้ก็ยังขาดทุนทรัพย์หลายๆด้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทางด้านหลังนะครับเนาะก็จะเห็นพระอุโบสถตอนนี้ก็กำลังสร้างก็อยากเชิญชวนไอ้ญาติธรรมหรือว่าสาธุชนทั้งหลายนะครับช่วยกันทำบุญนะครับเพื่อจะได้สร้างพระอุโบสถที่วัดป่าภูผาแดงนะครับ
ค่ะและพี่ผู้ใหญ่นะคะก็กำลังจะก่อสร้างที่วัดนี้นะคะกำลังก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ก็เชิญสาธุชนผู้ใจบุญที่รับชมรายการนะคะมาร่วมบุญกันได้นะคะที่วัดป่าภูผาแดงใครที่มาไม่ได้นะคะก็ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอและหมายเลขบัญชีนะคะใครอยากจะโอนร่วมผ่านบัญชีหรืออยากจะสร้างบุญนะคะและก็มาเที่ยวกันได้นะคะที่จังหวัดเลยนะคะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะตามที่พี่ผู้ใหญ่นะคะท่านก็ได้เอ่ยไปแล้วนะคะเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะให้ท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดป่าภูผาแดงเดี๋ยวเราไปชมการก่อสร้างนะคะแล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆภายในวัดเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวตามพี่ผู้ใหญ่ไปกันเลยค่ะ
ครับผมครับเรียนเชิญครับ
ขนาดนี้นี่ครับ พระอุโบสถที่เรากำลังสร้าง อยู่กำลังสร้าง ก็จะได้มุงหลังคา แล้วก็จะได้ทำการล้อมฝา ถ้าอยากให้เสร็จเร็วต้อง ให้สาธุชนช่วยกันนะ ช่วยกันทำพระอุโบสถให้มันเสร็จ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ กูน่ะเทเข้าซองยามเฮา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สาธุมะยังคันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังคันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนยาจามะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพนัง สาลีนัง สาธุ ข้าบุข้อบูชาข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมด้วยแกงกับน้ำ และโภชนะอาหารอันประเสริฐนี้ ขอบูชาแด่พระพุทธเจ้าด้วยสาวันนี้ขอข้าเทิน อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สัปปะ ทีคารตัง หิตายา สุขายา ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เจ้าทั้งหลาย ประโยชน์และความสุขแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดาม ดาปิโต ตโรตานามิ
วาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณาโสยถามณิโชติลาโส ยถา
อันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ บาลัง
อายัญจะโคดากินาดินนา
สังฆัมหิสุปฏิทิตาเทคารตากินายาสานทานาสุปกัมปติโสยติธัมโมจายังนิดาสิโตเปตานาปูชาจกตาหุราลามาลัญจะภิกขุนัมมนุปดินังตุมหิหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันตาเมธาเวสุขังโสอธิคัจจติอายุงพัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโดดีคายุยาสวาหุติยาทายาทุปปัจจติติ
ภวตุสาปมังกลัง
ราคันตุสาภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสาภะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อาตมาภาพ ชื่อพระณัฐพงษ์ธนพโล อยู่วัดป่าภูผาแดง ขณะนี้ตอนนี้วัดเรา กำลังทำการก่อสร้าง พระอุโบสถ จึงอยากให้ขอเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้อง ศรัทธาสาธุชน ผู้ใจบุญทุกท่าน มาร่วมกันสร้างโบสถ์ พระอุโบสถณวัดป่าภูผาแดง วัดเราก็ จะมีกฐิน ในวันที่ 2-3 พฤศจิกา พุทธศักราช 2567 ที่ใกล้จะถึงนี้ แล้วก็มีบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือบุญประจำปีในวัน ที่7 กันยา 2567 นี่แหละ ก็จะมีบุญประจำปีของวัดใคร ว่างมาร่วมทำบุญมาร่วมสร้างพระอุโบสถร่วมกันณวัดป่าภูผาแดงบ้านห้วยหอมตำบลหนองคันอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย จึงใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วม ทำบุญเด้ออาตมาก็ขออวยพรคณะศรัทธาญาติโยม ที่มาร่วมทำบุญกับวัดป่าภูผาแดงในครั้งนี้ ก็ขออ้างเอาคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาดลบันดาลให้ทุกท่านอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครและขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติครบถ้วนทุกประการดังพระบาลีที่ว่า อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวดันติอายุวโนสุขังพลัง